จิตมีตัณหาเรียกว่าอยู่สองคนจิตไม่มีตัณหาเรียกว่าอยู่คนเดียวข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอภพิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าค่ามีขาชาละรูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักขุอันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นใสแก่พิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมีคชาละพิขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมีคชาละเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยโสตะอันเป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นซ้ายแก่พิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นอยู่นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมีมิคชาระพิกุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิคชาละกลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยคานะอันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร เป็นที่ตั้งแห่งความกําหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นไซสแก่พิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นอยู่นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิคชาละ พิกุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมีขชาละรถทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยชิวหาอันเป็นรถที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นไซสแก่พิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นอยู่นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิคชาละพิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมีขชาละผดทพะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยกายะอันเป็นผดทพะที่น่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใครเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งโพธพภะนั้นไซแก่พิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งโพธพภะนั้นอยู่นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิคชาละพิกุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมิคาชาละธรรมารมทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยมณนะอันเป็นธรรมารมที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งธรรมารมณ์นั้นใสแก่พิกุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งธรรมารมณ์นั้นอยู่นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้นเมื่อนันทิมีอยู่สาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะย่อมมีมิคชาละพิกุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองมีขชาละพิกขุกผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แม้จะซ่องเสพเสนาสนะอันเป็นป่าและป่าชัดซึ่งเงียบสงัดมีเสียงรบกวนน้อยมีเสียงกึกก้องครึกโครมน้อยปราศจากลมจากผิวกายคนเป็นที่ทำการรับของมนุษย์ เป็นที่สมควรแก่การหลีกเล้นเช่นนี้แล้วก็ตามถึงกระนั้นพิกขุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเองข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเพราะเหตุว่าตัณหานั่นแลเป็นเพื่อนสองของพิกขุนั้นตัณหานั้นอันพิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้วเพราะเหตุนั้นพิกุนั้นเราจึงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแลพิกุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าค่ามิขชาละรูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักขุเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไสแก่พิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มีมิขชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิขชาละเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยโสตะเป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นไซายแก่พิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิคชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิคชาละกลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยคานะเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นไซสแก่พิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิคชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิคชาละรถทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยชิวหาเป็นรถที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรถนั้นไสแก่พิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรถนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิกชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิกชาละผพถภะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยกายะเป็นผธพภะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุกย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งโผดถัพพะนั้นใสแก่พิกขุกผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งโผดถัพพะนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิคชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิคชาละธรรมารมณ์ทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยมณนะเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งทำมารมนั้นไซสแก่พิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งทำมารมนั้นนั่นแหละนันทิย่อมดับเมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มีมิคชาละพิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวมิคชาละพิกขุผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แม้อยู่ในหมู่บ้านอันเกลื่อนกล่นไปด้วยพิกขุพิกุณีอุบาศก อุบาสิกาทั้งหลายด้วยพระราชามหาอม,มาตย์ของพระราชาทั้งหลายด้วยเดยรัจฉีสาวกของเดรัจฉีทั้งหลายก็ตามถึงกระนั้นพิกุนั้นเราก็เรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเพราะเหตุว่าตัณหานั่นแลเป็นเพื่อนสองของพิกุนั้นตัณหานั้นอันพิกุนั้นละเสียได้แล้ว เพราะเหตุนั้นพิขุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวดังนี้แล